Three, two, one, jump!
สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้จะมาเบิ่งวิถีชาวนาอีกมื้อหนึ่งเด้อครับเด้อ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดต่อไป อันนี้มาไถกลบไว้ครับ มาไถอันนี้ไว้ ไถกลบตอเฟืองไว้ครับ ไถนา ไถกลบตอเฟืองไว้ แดดก็ฮ้อนนะครับ มีปลาพร้อมเลย เฮาก็มีปลา หาเบิ่งปลานำนะครับ แดดฮ้อนๆ จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตชาวนา หาเบิ่งปลา ไถไป มันก็สิมีปลาขึ้นมาเด้ครับ โอ้ ไถแล้วก็คาดไว้ นี่แหละครับ ชีวิตชาวนา แดดฮ้อน ก็ต้องเฮ็ดครับ แดดก็แดด ตากแดดครับ อยู่ไฮ่อยู่นา ก็มีต้นกล้วย ปลูกกล้วย ปลูกอิหยังไว้ ปลูกหน่อข่า ปลูกอิหยังไว้จั่งซี้ล่ะครับนี่ ต้นกล้วย ต้นหมากส้ม ต้นมะขาม มันก็ปลูกไว้ อันนี้ต้นบักไฟนะครับนี่ ปีกายนี่เป็นอยู่ เป็นหมากอยู่ แต่บ่ได้กินมันหรอก มันบ่ใหญ่ นี่ครับ นี่ มีต้นบักมี่ นี่ครับ บักมี่ เป็นหมากหลายอยู่ครับนี่ นี่ครับ บักมี่ บักมี่นี่ครับ มันกำลังใหญ่ อีกจักหน่อยก็ได้แกงมันแล้วครับนี่ บักมี่ ต้นขาม อันนี้ต้นหมากทุเรียน มันจะได้กินบ่บุนี่ นี่ครับ ทุเรียนนี่ ปลูกได้หลายปีแล้ว ได้ส่ำนี้ล่ะ ดีตัวมันจั่งรอดขึ้นมานี่ อันนี้ก็ต้นบักมี่อีกครับ สูง มีคอกไก่ นี่ต้นบักต้อง ต้นบักต้องนี่ก็รู้สึกว่าจะได้ 3-4 ปีแล้วล่ะ แต่ก็บ่ทันได้เป็นหมากอยู่ นี่ก็คอกไก่คอกหนึ่งครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็ปลูกอิหยังไว้หลายๆ แนวอยู่ครับนี่ อันนี้ต้นไม้ยาง ใหญ่เร็วอยู่ครับ ปลูก รู้สึกจะได้ปีหนึ่ง 2 ปีนี่ละ อันนี้หลอดไฟโซลาร์เซลล์เฮา ต้นกล้วย ต้นบักส้ม นี่ครับ บรรยากาศ อยู่ใกล้ๆ เถียงนาเฮา เป็นซี้ละครับ ลมเย็น พู้นครับ ทุ่งนา น้ำก็หลายอยู่เด้ครับ พอได้นี่ กล้วยนี่บ่ใหญ่เทื่อ นี่ไฮ่นี่ก็สิไถกลบตอเฟืองไว้นี่ครับ ให้มันเน่าเป็นปุ๋ยครับ นี่ครับ แล้วก็หาปลานำพร้อม นี่ครับ ได้อยู่ครับ มันบดแล้วบัดนี้ ไคจักหน่อยอยู่ นี่ครับ โดยรวม บรรยากาศ ลมเย็นอยู่ครับ ลมเย็นดี นี่ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว มันก็สิประมาณนี้แหละครับ เอาน้ำเข้าให้มันขัง ให้มันเน่าตอเฟืองอะไร เอาไปเบิ่งหนองสาบัดนี้ มาย่างไปเบิ่งหนองสระ จะมีปลาเลี้ยงปลานิลไว้อยู่ ปลานิลปลาตะเพียนล่ะครับไว้ นี่ครับ พุ้นเด้อครับ หนองสระ นี่ครับ มาฮอดแล้วหนองสระเฮา น้ำหลายอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับ ก็อยู่ใกล้ทางครับ นี่ครับ น้ำยังหลายอยู่ ปลาก็หลายอยู่ครับ แต่ว่ามันยามกลางเว็น มันเลยบ่ขึ้นมา ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง มันสิขึ้นมาหาถ่ากิน เห็นคนย่าง ได้ยินเสียงคนย่างมา มันสิขึ้นมาเลย ถ่ากิน เลิกอยู่เด้ครับนี่ น้ำนี่ท่วมหัวสองพุ้นเลย 2-3 เมตรพุ้นเด้นี่ เลิกมันบ่ได้ตื้นเด้ น้ำ นี่ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา แดดจ้าๆ แจ้งๆ ฮ้อนๆ นี่แหละครับ โอ้ ลมเย็นดีอยู่ดอกหว่า อยู่ทุ่งนาบ่คืออยู่ในบ้าน นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งไถ รถไถเดินตามคันนี้ ยี่ห้อมิตซูบิชิเด้อครับ 30-40 ปีเลยนะครับ รถคันนี้ ทนบักคักครับ มิตซูบิชิ 8 แรงเด้อครับนี่ ทน ทนครับ ทน ใช้มาได้ 30-40 ปีแล้วครับ โครงมันก็เป็นโครงยี่ห้อจักรเพชรนะครับ จักรเพชรแทรกเตอร์ ระบบเกียร์เดียวครับ เดินหน้าอย่างเดียว บ่มีระบบถอยครับ แต่สมัยนั้นครับ ทนครับ ทน บ่ทันได้ซ่อมจักเทื่อครับ รถคันนี้ ทนอีหลีครับ ยี่ห้อมิตซูเด้อครับ นี่เด้อ ยี่ห้อมิตซูบิชิเด้อครับ บ่เคยใช้ยี่ห้อคูโบต้านำบ้านนำเมืองเพิ่นจักเทื่อดอก สมัยนั้นก็ตกประมาณ 30,000 กว่าบาทนี่ล่ะ ซื้อเมื่อ 30-40 ปี ทนเด้ครับ ทน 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 ยอมรับว่าทนครับ เบิ่งเอาครับ มันเป็นหัวสีน้ำเงินเด้อครับ หัวมัน แต่ว่าพ่นสีใหม่เฮ็ดหัวสีเขียว เติมน้ำมันถังหนึ่ง 5 ลิตรนี่ ไถอยู่เบิดมื้อแล้วครับ ก็บ่เบิด ประหยัดน้ำมันครับ ทนอีหลีครับ ใช้ตั้งแต่เมื่อ 20-30 ปีคืนหลัง น้ำมันลิตรละ 8 บาทครับ น้ำมันดีเซล จนซุมื้อลิตรละ 30 บาทครับ ยังบ่ได้ซ่อมเทื่อเลยครับ รถคัน ทนอีหลีครับ ทน ทน ทนครับ ยอมรับเลย ยี่ห้อมิตซูบิชิเด้อครับนี่เด้อ คนบ่ค่อยนิยมดอกครับ เขาเจ้านิยมแต่คูโบต้า แต่ของพวกผมใช้มิตซูครับ นี่ครับ เขาใช้คูโบต้ากับยันมาสมัยนั้น ผมใช้มิตซูคันนี้แหละครับ 30 เกือบ 40 ปีแล้วล่ะผมว่า ตั้งแต่ผมยังน้อยๆ อยู่ จนตอนนี้ก็ฮอดลูกแล้ว อ้าว นี่เฮาขึ้นมาจากท่งนา ก็มาหาเลาะเบิ่งต้นหมอกต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้นี่ ต้นไม้ยูงครับ ต้นไม้ยูง ต้นหมากมี่ ต้นหมากม่วง ปลูกไว้หลายอยู่ครับ นี่ต้นหมากม่วงก็มี ต้นไม้ยูงก็ใหญ่แล้วล่ะครับ ประมาณ 3-4 ปี ได้ใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะ นี่กอไม้ กอหน่อไม้ครับนี่ หน่อไม้ไร่ แต่บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นหน่อไม้ขน หน่อไม้คาย หน่อไม้ขน นี่ครับ กอหน่อไม้ไร่ หลายกอเติบอยู่ นี่ครับ อันนั้นก็เถียง เถียงนาเฮาครับ อยู่ นี่ครับ ต้นมะพร้าว ต้นมะขาม นี่ครับ นี่เด้อ หน่อไม้ไร่ เนี่ย ไก่ก็มีเด้อครับ เลี้ยงไก่ไว้อยู่ หน่อไม้ไร่ ต้นกล้วย ต้นกล้วยมันก็กำลัง อันนี้ครับ กำลังแตกหน่ออีก หน่อไม้ไร่ สิพาเบิ่งหลายๆ อย่าง ในบริเวณนา ทุ่งนาของเฮา กอหน่อไม้ซุมนี้ซื้อมาปลูกเด้อครับนี่ ได้หลายปีแล้วล่ะ หน่อไม้ไผ่ ไผ่เลี้ยง ไผ่หยังอีกเนี่ย หลาย หลายใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยครับ อยู่ฮิมทางนี่แหละครับนี่ ก็บ่มีไผอันนั้นดอก กล้วยก็หมากบ่ใหญ่ดอกครับนี่ มันงำกันหรือใดบุ มันเลยบ่ใหญ่ นี่ครับกล้วย นี่ นี่ มันหก บ่ได้อันนั้นมัน น้อยๆ ซะละ บ่ใหญ่ มันกล้วยลีบ มันหนาโพดครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ทางเมือบ้านนะครับ ทางพี้ก็ทางไปอีกฟากหนึ่ง ไปทางพี้สอดพุ้นแล้วครับ สอดไอ้น้ำปุ้น สอดบ้านน้ำปุ้น สอดภูลานช้างพุ้นเด้อครับ เส้นนี้ ไป นี่แหละครับ บริเวณทุ่งนาของเฮาก็ได้ ส่วนเฮา เป็นจั่งใดพี่น้องวะ มันก็เป็นตาอยู่อยู่เด้เนาะ ลมเย็นๆ นะ นอนเว็นนี่คักปานหยังนี่ <laughs> ลมเย็นดี ถึงมันจะแดด แต่พอออกมามันก็ลมเย็นดีเลย เข้าฮ่มโคตรเย็นเลย ออกหนาวพุ้นละ อันนี้ต้นไม้สักครับ ปลูกไว้นี่ ก็หลายต้นอยู่ กำลังใหญ่ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ